ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนพรหมญาณนะคะ มาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยคำตอบในใจของเขา คืออะไร เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็ ถ้าไม่ตรงจะดูต่อก็ดูได้นะคะ แต่ห้ามประสาทแดกเขียนอะไรไร้สาระเข้ามานะคะ อันนี้นะคะ ใบแรกตัวตนของเขาเป็นพญาราชสีห์นะคะ พญาราชสีห์ก็คือ คนที่มีอีโก้นั่นเอง คนที่ไม่ค่อยได้สนโลกสนอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เขารู้ว่าตัวเขามีดีอะไรบ้าง เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ใครจะเข้าใจเขาก็ช่าง ไม่เข้าใจเขาก็ได้ เขาไม่ได้ว่าอะไร และบวกกับตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปรับพลังงานได้ดี ไพ่ พระแม่คงคานั้นแสดงว่า เนี่ยอยู่กลางน้ำเห็นปะ อะไรจะเข้ามาล่ะ น้ำเหรอ ปลาเหรอ หรืออะไร พายุเหรอ ก็อยู่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เขา เป็นคนที่เอาเข้าจริงนะ พลังงานของเขาอะ เป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนมากๆ นางสีดา ทำงานละเอียด ให้ความใส่ใจในเรื่องราวที่ทำอย่างมากมาย ไม่ชอบเรื่องวุ่นวายเพ้อเจ้อ แล้วก็มีความเป็นห่วงบุคคลรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่บางครั้งเขาก็มีมุมสนุกสนานเป็นแบบ กุมารทองอย่างเงี้ย ก็อยากไปเที่ยวบ้าง ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ไม่ได้ซีเรียสตลอดเวลาขนาดนั้น ส่วน นี่ ในความรู้สึกที่ผ่านมาของเขาอะไกรทองนะคะ ที่ว่ากำลังปราบชลวันน่ะ เขาเคยถูกการทำร้าย ถูกการหักหลังทิ่มแทง ทีนี้เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะทำร้ายหรือทิ่มแทงใคร แต่ใครจะมาทำเขาอีกไม่ได้ เขาจะต้องปกป้องตัวเขาเองด้วยความเป็นเขาเนี่ยแหละ เขาไม่ใช่เขาคนเดิม แต่ก่อนเนี่ยเหมือนกับ อะไรใครมาก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเสร็จเข้าเนื้อเข้าตัวทุกอย่าง เพราะดีไม่ได้เลือกหน้า ทีนี้เขาจะเป็นคนที่เลือกละ เขามีความระมัดระวังมากขึ้น ไพ่เทพธิดาแมงป่องเนี่ย จะไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ไว้ใจสถานการณ์ แต่จะอยู่ด้วยความไม่ประมาท อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ จริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้แหละนะ เทพบุตรยุติธรรม โดยนิสัยใจคอแล้วเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการ หรือเกิดในราศีตุลก็ได้ พูดจาตรงๆชัดเจน ไม่ชอบเรื่อง ใต้โต๊ะ ไม่ชอบเรื่องที่มัน โกหกลับหลังอะไรอย่างเงี้ย เที่ยงตรงเป๊ะๆจะทำอะไรก็จะต้องชั่งอกชั่งใจก่อนว่า ถ้าฉันทำไปอย่างงี้มันจะดีไหม มันจะเกิดผลเสียอย่างไร แล้วถ้าเกิดผลเสีย มันจะมีอะไรรองรับได้ไหม จะมีแผน1แผน2แล้วก็แผน3ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรทั้งหมดทั้งปวง แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นกับความรู้สึก หรือเช็คเรตติ้งอะไรใดๆ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบแบบนั้น นะคะ แล้วเขาก็ชอบคนที่จริงจังกับเขาด้วย ใครก็แล้วแต่ ที่เข้ามาลักษณะที่มาเล่นกับความรู้สึกเขาหรือไม่จริงจังอ่ะ คนคนนี้เขาจะรู้ เขาจะรู้ด้วยเซนส์ของเขานะ เนี่ย แต่ก่อนอ่ะ ในเรื่องราวของความรักของเขาอ่ะ เขาเป็นเหมือนน่ะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ย เขาถูกคนคนนั้นน่ะ control หรือถ้าสลับกับฝั่งนะ คนเมื่อในอดีตน่ะถูกเขา control เพราะว่าเขามีความคาดหวังเยอะกับคนรัก อยากให้เป็นแบบนู้นแบบนี้ ซึ่งมันไม่เป็นไปตามอย่างที่มันควรจะต้องเป็นแบบสบายๆอะไรแบบนั้นน่ะ เขาก็เลย ตอนเนี้ยน่าจะอยู่เป็นแบบ เนี่ยไพ่ความไม่เที่ยง ยึดถือในเรื่องราวของปัจจุบันเป็นหลัก ไม่ทุ่มเทอะไรจนมากจนเกินไป 50-50 เผื่อใจไว้เสมอ แล้วก็อยู่กับ ทุกขณะจิตของลมหายใจ ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ปัจจุบัน จนเขาเป็นท้าว เกตมงคล มีความนิ่งเงียบได้แล้ว แล้วก็มีความมั่นคงมากๆแล้ว ตอนนี้ เขาคาดหวังถึงว่าการทำงานที่มีความสุข สนุกสนาน ทุ่มเทกับมัน มันไม่มีอะไรเสียหาย แต่ถ้าไปทุ่มเทกับอย่างอื่นน่ะ ความชิบหายรออยู่ก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ เพราะเขาเจอมาเยอะไง หลายเรื่องหลายราว กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะ หมดเนื้อหมดตัวไปเลยก็มีบางคนอ่ะ เพราะมันขึ้นไพ่เนี่ย ความไม่เที่ยง เคยมีก็มี หมด ได้เหมือนกัน จากความประมาทหรือการเชื่อคนง่าย หรือข่าวข้อของเขาอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าชีวิตของเขาอะอะไรก็ล้างไว้ไม่ได้ หมายความว่า เขากำลังจะก้าวไปสู่จุดที่ดีแล้วก็ดีขึ้นมากๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย พระอรุณเทพบุตรเนี่ย อันนี้ไม่จะนะ อันนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไร ม้าเคลื่อนที่แล้ว เคี่ยนแส้แล้ว มันจะเกิดขึ้นกับเขา แล้วก็ที่สำคัญนี่ไงไพ่พระเพลิง เขาเป็นคนที่มีไฟในการทำงาน มีไฟกับชีวิตทุกๆอย่าง ในเรื่องราว2ใบเนี้ยมารวมกันแล้วเนี่ย มันก็คือคล้ายๆเป็นไพ่ที่ สามารถไปต่อในชีวิตได้ในรูปแบบที่เขาต้องการ ในสิ่งที่เขา manage เอาไว้ ว่าอยากไปถึงจุดไหนล่ะ จุดที่มีความมั่นคงมากๆ หรืออยากจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือการทำงานที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในจุดที่มันดีอย่างที่เขาต้องการคือความมั่นคง นะคะ ทีนี้ไปดูตัวคุณ ตัวคุณน่ะ คุณก็เป็นคนที่ มีความสามารถมากนะ เพราะขึ้นว่าพระวิษณุกรรมเนี่ย ก็คือเขาเก่งงานช่างการ manage อะไรหลายอย่าง ก็คือตัวคุณน่ะ น่าจะทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็หยิบจับอะไรเนี่ยเป็นเงินเป็นทอง เพราะด้วยมีพรสวรรค์ แล้วก็อาศัยพรแสวงประกอบ ขยันอดทนมากๆ มีไอเดียสร้างสรรค์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องราวของความเป็นตัวตน มาก บางครั้งคาดหวังเยอะ แล้วไม่เป็นไปอย่างหวังก็เกิดความเศร้าความเสียใจ เหมือนกับพระเสาร์แทรกอะ เพราะฉะนั้นทำไงอะ ลดความคาดหวังลงมา ให้อยู่กับเหตุณปัจจุบัน คาดหวังมาก ถ้าผิดหวังก็เสียใจเยอะ แล้วมันจะสะดุด ทำให้ดีที่สุดกันละกัน แล้วจะไปหยุดตรงไหนก็ช่างแม่งนะ แต่คิดว่ามันน่าจะดีแหละ เพราะว่าอะไร ไพ่เทพจันทร์เนี่ย ตัวคุณน่ะ บางครั้งอ่ะ ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไง เอาแต่ใจบ้าง อารมณ์หงุดหงิด ไบโพล่าแดก เปล่า เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย บางครั้งก็สนุกสนานร่าเริง บางครั้งก็เศร้า ทั้งๆที่มันไม่มีเหตุ บางครั้งก็ดราม่าจัดที่ผ่านมา เพราะว่า ไพ่เทพพระจันทร์เนี่ย ประวัติก็คือการนำเอาผงของผู้หญิง 15 คนมาบดรวมกัน ผู้หญิงคนเดียวก็โคตรจ้อแจ๊เลยใช่ป่ะ อันนี้ 15 คนรวมกันน่ะ โคตรวุ่นวายเลยชีวิตเนี่ย ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรจะวุ่นวาย มึงก็ขุดคุยไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นมาพูด มันคือปัญหา อันนี้ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไข เหมือนกับทศกัณฐ์ออกรบอ่ะ มันไม่มีระบบระเบียบในด้านความคิดอ่ะ ประวัติก็คืออยากออกรบอ่ะ ทั้งๆที่เนี่ยสารรูปเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้มีการวางแผนอะไรอ่ะ อยากออกรบก็ตะบี้ตะบันออกไป ออกไปก็ตาย ตายอย่างเดียวอ่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ชนะแต่อยากที่จะแสดง ฤทธิ์อำนาจ บ้าๆบอๆ หรืออะไรแบบนั้นอ่ะ อันนี้ก็จะต้องแก้ไขนะคะ ด้วยที่ว่าเข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไปเจอเรื่องอะไรที่มัน ไม่โอเค เจอคนรังแกหรือคนเอาเปรียบ แต่อะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีแผนในการดำเนิน อย่าง ใจเย็น สู้ต้องสู้แบบมีกลยุทธ์ ถ้าสู้แบบลุยอย่างเดียวตายนะคะ แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณเป็นพระแม่นางกวัก นั่นแสดงว่าคุณได้ปรับเปลี่ยนพลังงานแล้ว อะไรที่ไม่ใช่จะไม่กวักเข้ามาใช่ไหม จะกวักแต่ในเรื่องราวของตัวเงินตัวทอง ไม่ใช่สัตว์ ในเรื่องราวของเงินทองเข้ามาที่มันจับต้องได้ แล้วก็บุคคล ที่ มีคุณภาพ มีเพื่อนแยะแต่ไม่ดีตัดทิ้ง เหลือน้อยแต่คุณภาพดีกว่า ลดซึ่งปัญหา แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจมาก ไอ้คนนี้คิดยังไง ไอ้คนนั้นคิดยังไง คนไหนไว้ใจได้ คนไหนไว้ใจไม่ได้ ไม่สนใจแล้ว มีเท่าไหนก็เท่านั้น อยู่กับตัวเองก็มีความสุขได้ แล้วคุณก็กำลังจะกวักในสิ่งที่ดีเข้ามา ตอนนี้คุณเป็นเสมือน พระแม่เบญจกัลยาณีก็คือ นั่งหลังกระต่าย เอ้ย นั่งหลังหมู หมูก็คือความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้ว จากการที่คุณปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณนะ นั่นแสดงว่าคุณอาจจะมีการ manage ไว้ในใจว่าขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าใครไม่ใช่ขอให้แม่งออกไปจากชีวิตอย่าได้เข้ามา เป็นแบบนั้นเลย แล้วก็เป็นไพ่ของพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ หรือพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นั่นเอง คือคนที่จะเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยว่าบางครั้งเขาก็ขี้เกียจในความสัมพันธ์นะ แต่เขาเป็นคนที่มีอะไรหลายอย่างที่ดีแหละ ไอ้การที่เขาไม่ทำอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอะไรกับ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เขาไม่ได้มีการ toxic หรือว่ามีปม เพียงแต่ว่าถ้าอะไรไม่ใช่อ่ะ เขาจะไม่ทำ เขาจะใช้การเนี่ยหลับตาเนี่ย หรือเป็นการคิดอยู่ในใจ การทบทวน การหาเหตุและผล การหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง คุณกำลังดิวอยู่กับคนแบบเนี้ย ซึ่งคุณก็จะมองว่ากี่หนกี่ครั้งก็เจอแต่คนแบบเนี้ย คนมีอีโก้ คนที่ไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความชัดเจน และฉันก็ต้องเหนื่อย เหนื่อยทุกครั้งเลย แต่คราวนี้ไม่น่าจะใช่นะ เพราะจริงๆเขาเป็นไพ่ของ พระพรหมฤาษีเขาเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่วางตัวดี มีโลกส่วนตัวสูงใช่ แต่โลกส่วนตัวสูงของเขาอ่ะไม่ใช่บ้าๆบอๆ เขาขยันทำมาหากิน เขาใช้ เวลาให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาควรจะต้องทำณปัจจุบันเนี่ยว่าเขาจะทำอะไร สมมติทำงาน เขาก็จะต้องโฟกัสในเรื่องงานที่เขาทำอ่ะ ให้มันดีแล้วก็ดีที่สุดเพื่ออนาคตของเขา แล้ว <coughs> ไพ่พระรามกับนางสีดานั่นบ่งบอกว่า พลังงานน่ะ ทั้งคุณและเขาอ่ะคาดหวังถึงความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคู่เป็น long term relationship ในรูปแบบที่อยู่กันเป็นคู่ ช้าหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้มาแล้วมาเป็นที่พึ่งทางใจได้ มาเป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างกันไป เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอแต่ความรักที่ toxic เนี่ย พระอสุรินราหูนั่นแสดงว่ายังอยู่ในช่วงราวของความทุกข์อะนะ ต่อมาเนี่ยก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีในเรื่องราวของความมั่นคงเกิดขึ้น ทั้งคู่จะไม่ให้เวลากับในเรื่องราวของความรักมากมาย แต่จะอาศัยความเชื่อมั่นและความศรัทธา เอาเวลาตรงนั้นอะไปทำงานเพื่อเก็บเงินสร้างอนาคตให้มีความมั่นคง เพื่อจะได้มองต่อยอดไปในเรื่องราวของการเป็นครอบครัวได้ จะไม่มานั่งคิดเรื่องที่มันไร้สาระ น่าจะเป็นแบบนั้น แล้วตัวของคุณน่ะก็เป็นเทพพระอาทิตย์ เทพพระอาทิตย์ก็คือคุณตระหนักรู้ได้แล้วว่า การที่เป็นคนที่คิดบวกเนี่ยมันดีนะ มันก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา ในเคสนี้ก็น่าจะใช่ เหมือนพอคุณเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นนางกวักใช่ไหม คุณก็จะดึงดูดแต่เฉพาะสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามา ไอ้พลังงานเดิมๆอะที่บางคนอาจจะมองว่าทำไมมีความรักกี่ครั้งอะก็จะเจอแต่ความรักที่มันไม่ดี เจอแต่ความรักที่เหมือนกับเดิมๆ เพราะคุณยังไม่ได้เคลียร์ใจตัวของคุณเองอะ คุณยังไม่ได้ลบล้างพลังงานอะ มันก็จะเจอแต่แบบนั้นน่ะ เพราะเขาไม่รู้ไง ไอ้สิ่งที่คุณคิดย้ำๆซ้ำๆนั่นน่ะ มันเป็นความต้องการของคุณหรือเปล่า เขาไม่รู้ เขาก็คิดว่าคุณต้องการแบบนั้น เขาก็จัดให้ไง ถึงได้บอกว่าก่อนที่จะมีความรักครั้งใหม่หรืออะไรอะ คุณต้องฮีลตัวเองให้เรียบร้อย มันจะเป็นการยุติธรรมสำหรับคนใหม่ๆเข้ามาด้วย เพราะคนใหม่ๆเขาไม่ได้มีความผิดอะไร เขาเข้ามาเพื่อเขาต้องการจะสานความรักกับคุณ แต่ถ้าคุณยังเคลียร์ไม่ได้แล้วคุณไปดึงเขาเข้ามา อันนี้ไม่ถูกต้อง นี่เขาเป็นเทพพระอินทร์นะ เทพพระอินทร์ก็คือว่าเป็นคนที่พูดจาดี ทำงานดี เก่ง รู้จักการรอคอย ไม่รีบร้อน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คำตอบคืออะไร คำตอบก็คือให้คุณคิดในรูปแบบของสัจธรรมอะ ความไม่เที่ยงอะค่ะ มันก็เกิดขึ้นได้ แต่ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน แต่ปัจจุบันมันต้องไม่เป็นแบบนี้นะ เนี่ยขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยที่แอบได้เสียกันก่อน อย่าปล่อยให้อารมณ์เผลอไผลไปนะจุดนี้ เพราะอะไร เพราะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เท่าที่เห็นน่ะ มันยังไม่ได้มีในเรื่องราวของเขาเรียกว่าสถานะหรืออะไรเนี่ย แต่จะใช้ความใกล้ชิดแล้วก็ปล่อยให้ไหลไปตามอารมณ์แบบเนี้ย มันไม่โอเค คำว่าสัจธรรมก็คือมันจะเป็นในเรื่องราวของทุกข์ 50% สุขแค่ 50% ไม่เต็ม เพราะเวลาได้เสียกันมันก็รู้สึกดีใช่ไหม มันคือความสุขทางด้านร่างกาย แล้วก็คิดว่าเธอก็เป็นของฉัน ฉันก็เป็นของเธอ แต่มันไม่มีอะไรมาการันตีได้ บวกกับว่าคุณค่าของเราก็จะถูกลดทอนลงไปด้วย ลองถ้าเขาเคยทำกับเราได้1ครั้ง มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดไป เพราะอะไร เราก็ต้องการ เขาก็ต้องการ ถ้าไม่ทำ เขาก็อาจจะเปลี่ยนใจไป เป็นการต่อรองในเรื่องราวของความรักที่มันไม่สมควรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันควรจะต้องเป็นใบนี้ค่ะ พระรามแผงสอน ร้อยถึงเวลาที่ใช่ ร้อยถึงเวลาที่ควร ให้เขาแสดงออกซึ่งความชัดเจน แล้วก็มีสถานะกัน ทำไปตามที่มันควรจะเป็น มันจะเป็นความรักที่แน่นอนแล้วก็มั่นคง ซึ่งเคสเนี้ย ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ก่อนนะ แบบได้เสียกันก่อนอย่างเงี้ย มันจะไปถึงขั้นนี้นะ พระรามแผงสอน เพราะยังไงซะ เขาคนเนี้ยเขาชอบคุณมาก แล้วคุณก็ชอบเขามาก เพราะฉะนั้นอยู่มาตั้งนานรอคอยได้สิ กับอีกแค่ตรงนี้เองนะคะ แล้วยังไงต่อ ภาพต่อไป ถ้าคุณน่ะยอมให้เขาอะ เราก็จะเป็นเบี้ยล่างเขาไปตลอด แต่ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ย มันจะกลายเป็นนี่เลย เทพฤาษี เขาจะกลับไปทบทวน อ๋อ ผู้หญิงคนนี้โอเคนะ เขารู้จัก คุณค่าของตัวเขาเองอะ เราเองนั่นแหละที่ไม่โอเค ที่จะไปชิงสุกก่อนห่ามกับเขาอย่างเงี้ย เขาจะตระหนักคิดได้ สำหรับบางคนนะ บางคนก็คิดไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขานะคะ เพราะยังไงคุณค่าของเรามันต้องมากกว่านั้นอยู่แล้ว คำตอบของความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอาจจะได้เป็นในลักษณะของพระแม่อุมา พระแม่อุมานั้นก็คือการวางตัวที่ดี มีคนรักที่ดี คุณสามารถอยู่ในใจเขาได้ตลอดไป เพราะเขาเกิดความเชื่อมั่นไงว่าคุณเป็นคนที่ดี ปฏิบัติตัวดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น แล้วเขาอะก็เป็นคนที่หนักแน่นนะ บางครั้งอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นการเทสของจิตใจเขาด้วยหรือเปล่า ผู้ชายร้อยทั้งร้อยอะได้ฟรีก็เอาอยู่แล้วแหละ แต่มันก็ไม่สมควรหรอก ที่บางคนเขาไม่เป็นแบบนี้ก็มี แต่อันนี้เราพูดแค่รวมๆ เพราะอะไร ในใจของทุกคนอะมันก็มีความปรารถนากันทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ใครอะจะควบคุมความรู้สึกให้มันอยู่ในหลักของศีลธรรมได้ก็อีกเรื่องนึงนะคะ แล้วต้องมีความหนักแน่นตรงนั้น แล้วคุณกับเขาเนี่ยคำตอบก็คือจะเป็นในลักษณะนี้ พระสุพรรณมัจฉาก็คือ ได้รับการดูแลใส่ใจจากคนรักไม่ห่างกาย เป็นเนื้อคู่กัน อันนี้เป็นได้ทั้งสองเพศก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงกับเพศชาย เลสเบี้ยน เกย์อะไรก็ได้นะคะ เป็นความรักที่เปิดกว้างอ่ะ อันเนี้ยได้หมดนะคะ มีโอกาสสมหวังด้วย คนคนนี้เนี่ยเขาจะใช้ ความรู้สึกน้อย แต่เขาจะใช้ความคิดเยอะ เพราะเขาเป็นขงเบ้ง แต่เมื่อไร ที่กลายเป็นความรัก ที่เข้าใจซึ่งกันและกันแบบเนี้ย เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันแล้วอะ เขาจะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณนะ มันจะไม่มีเกิดภาพของการที่นอกใจหรือหักหลัง แบบนี้จะไม่เกิด แต่จะเป็นภาพนี้ นะคะ ไปดูบทสรุปของความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางครั้งคนคนนี้ก็มีอารมณ์ของความเป็นเด็กนะ เดี๋ยวก็อยากเดินทางไปนู่นไปนี่ อยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างหรืออะไรบ้าง เขาไม่ชอบให้ใคร control เขา ถ้าเขารู้สึกว่าเขาอยากทำ เขาจะทำให้ นั่นแสดงว่าตัวเราก็จะต้องทำในลักษณะที่ว่า ให้เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน และจะต้องเว้นพื้นที่ให้กับเขาด้วย เขาก็จะมองคุณว่าเป็นอะไร พระแม่สุรัสวดีก็คือว่า มีคุณค่าในตัวเอง แล้วเขาก็จะเกรงใจเรา ด้วยตัวของเขาเอง น่าจะดีกว่า ไพ่พ่อพิฆเนศมีโอกาสแหละเป็นคู่ที่มาเสริมกันในเรื่องการเงินแล้วก็การงาน ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าดวงคุณและเขาเนี่ยดีนะ ในเรื่องของ การเงินน่ะมันเชื่อมโยงกัน แล้วอันนี้ก็คือตอนนี้บางคนน่ะถ้าอยู่ในขั้นตอนของการเป็นคนคุยอ่ะ เขาจะเริ่มเข้าหาคุณ take action กับคุณมากขึ้น เพราะคุณดูมีเสน่ห์มากมายในสายตาเขาในเวลานี้ ตัวคุณอ่ะเป็นเสมือน พระแม่รัศมีนะ ทรงคุณค่าแบบนี้เลย ความสวยความเก่งความน่ารัก แล้วการเงินการงานก็จะพ่วงมาดีด้วย คือเราจะไม่เอาความรู้สึกของเราไปผูกกับเขาซะทั้งหมด ไม่งั้นเราจะเสียคุณค่าของความเป็นตัวเรา ใช่ คุณจะได้เป็นแม่ของลูกเขา พระแม่ปราวดีนี่ที่ดูแลพิฆเนศน้อย เห็นไหม น่ารักนะ เพราะคนคนนี้ สุดท้ายท้ายสุดน่ะ ยังไงอ่ะ เขาก็จะรักคุณแค่เพียงคนเดียวนั่นแหละ เขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่น นอกจากเรื่องงาน ความมั่นคง แล้วก็คนรักที่ดี เขาก็ต้องการความ สมบูรณ์แบบของชีวิต เขา รักคุณ แล้วคุณและเขาการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นในเรื่องของพรหมลิขิต ไพ่กามเทพนะคะ เกิดขึ้นแล้ว อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับแรนดอมนี้ อันนี้คือคำตอบ ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง สำหรับผู้ที่ถามว่าไพ่พรหมญาณเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหน ร้านหนังสือ ซีเอ็ด นะคะ เอเชียบุ๊ก ในอิน อะไรพวกนี้มีหมด ก็เขาจะมีทั้งไพ่แล้วก็หนังสือสามารถไปซื้อได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย